แม่แก้วอายุเจ็ดสิบแปดค่ะ
จ้าแม่ ก่อนที่แม่จะมาเป็นโรคอันหัวใจโต แม่มีภาวะอ่า เป็นโรคอิหยังมาก่อนค่ะแม่หรือว่าเป็นภาวะความดันเบาหวานอิหยังมีบ่ค่ะ
ความดันกับคอเลสเตอรอลสูง ไปตรวจไอเอ็กซเรย์วันนี้เขาว่าเป็นหัวใจโต แต่ว่าเพิ่งจะเป็นเริ่มเริ่มเป็น
ก็คือ
จ้า
เป็นเป็นหัวใจโต เพราะว่าเป็นไขมันกับอ่าคอเลสเตอรอลสูงเนาะแม่เนาะความดันสูงบ่แม่
จ้า
แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยกระเพาะอาหารมีบ่แม่
ระบบอาหารไอย่อยกะมันบ่มันบ่ค่อยย่อยบ่หมอกะให้ยาช่วยย่อยเนี่ยค่ะ
ก่อนก่อนกินอาหารเสริมนี่คือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยบ่แม่
ค่ะ ระบบย่อยนำแต่หมอหมอคือว่าไปหักไปโรงพยาบาลรามาไหมค่ะหมอเขาก็ตรวจละเอียดอยู่เพราะว่ารักษาหัวใจโดยตรงไหมค่ะหมอโดยตรงเลยหมอหัวใจโดยตรง
อืม จ้าแม่ การนอนหลับอิหยังของคุณแม่ก่อนอ่ะก่อนกินอาหารเสริมแม่จ้าแม่ ก่อนกินอาหารเสริมตัวนี้ พวกการนอนหลับระบบขับถ่ายอิหยังของคุณแม่เป็นจั่งใดแหน่จ้า
แต่แต่ก่อนมันก็นอนนอนบ่ค่อยหลับค่ะรู้สึกแล้วก็สินอนมาหลับไหมค่ะ เดี๋ยวนี้นอนดีค่ะนอนหลับดีดี บ่อยากนอนตื่น
จ้า
จ้าตั้งแต่กินเอ็นเจ็ดมานี่ก็รู้สึกว่ามันหายใจโล่งแล้วก็บ่ บ่ค่อยเหนื่อยหายใจไอ้ บ่ติดขัดบ่นี่แล้วก็หายใจโล่ง เหนื่อยก็บ่ค่อยเหนื่อยเฮ็ดงานได้ไงค่ะหลังทานอาหารเสริมเข้าไปนี่มันก็รู้สึกว่ามันบ่เมื่อย หัวใจก็บ่เต้นเร็วรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ
จ้าแม่ ค่าเลือด ค่าเลือดเดี๋ยวไปตรวจอีกไปแม่ ค่าเลือด
มันบ่ว่าตัวนี้เลย คอเลสเตอรอลจ้าปวดค่าเลือดก็ดีหมอว่าแม่ตรวจครั้งก่อนว่างสามเดือนอ่ะหมอค่าเลือดก็ดีขึ้นไอ้พวกไอ้คอเลสเตอรอลอิหยังก็ดีขึ้นหมอว่า
ที่แม่ที่แม่ไปตรวจรอบล่าสุดคือหลังจากกินอาหารเสริมไปแล้วบ่จ้าแม่หรือว่าจั่งใด
กินแล้วค่ะกินแล้ว
กินกินอาหารเสริมไปแล้ว แล้วแม่ไปตรวจ
จ้าเพราะว่ามันดี
หมอ อ๋อ
บัดนี้เพราะว่าดีทุกอย่าง
หมอ หมอก็ว่าดีขึ้นทุกอย่าง
ค่า ค่าของเลือดก็ดีขึ้นมา
หัวใจโต แล้วก็ไขมัน
ความดันความดันก็ปกติขึ้นเด้ค่ะ
ความดันก็ปกติขึ้นหลังจาก
ตรวจสอบเลือดปกติหมดเลยไปความดันน่ะบ่สูง
ความดันบ่สูงแล้ว
โรคนั้นนี่บ่สูงตั้งแต่กินกินวีเจ็ดมานี่ก็ รู้สึกว่าร่างกายก็แข็งแรงขึ้นความดันก็ปกติค่าเลือดก็ดีขึ้นแล้วก็ไอ้พวกขับถ่ายก็รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ นอนก็ดีขึ้นง่วงนอน
หัวใจโตก็บ่เมื่อยบ่หอบแล้วบ่แม่
จ้าก็บ่ก็เมื่อยพอหอบแม่เฮ็ดงานประจำได้เมื่อยสายหญ้าเฮ็ดสวน ตั้งแต่กินเอ็นเจ็ดมานี่ก็ รู้สึกว่ามันมีกำลังขึ้นดีขึ้นบ่เมื่อยหายใจคล่องขึ้นค่ะ
โรคหัวใจโตดีขึ้นบ่แม่
ก็ดีขึ้นไปตรวจแล้วก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นค่ะจ้ะ
จ้ะแต่ใดก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะค่ะที่ให้อ่าเรามามาเล่าประสบการณ์ให้กับหนูแล้วก็คนอื่นๆเพิ่นได้เป็นวิทยาทานในการรับชมเนาะค่ะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ